สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มักอากาศช่วงนี้แฮงไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะพี่น้องจ้าแบบกำลังดีนี่แดดก็ดีอากาศก็ดีแบบนี้มาดามย่างป่าได้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องว่ามันบ่มืดดูอะไรนี่คะพ่อแม่พี่น้อง 3-4 ปี 4 ปีแล้วล่ะที่แพทย์บ่ได้เก็บเนี่ยแพทย์เท่าที่แพทย์จำได้ผ่านมาเบิงมีปีที่แล้วแพทย์บ่ขึ้นมาเบิงปีนี้ได้ลองขึ้นมาเบิงอ้าว พ่อบ่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่เบิงว่าเราสิแก่บ่เด้อเอา พิสูจน์นำกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะก็ใส่ได้อยู่จ้ะอันแบบนี้ต้องเอาไปเฮ็ดเห็ดสวรรค์หรือว่าเห็ดแหนมเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องคันสิเอาไปนึ่งเอาไปแกงเอาไปผัดบ่ได้เด้อจ้ะเด้อมันเฒ่า มันเฒ่าแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเช็คอีกเทื่อนึงว่าเรามีหนอนบ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ย่างขึ้นมาแล้วก็เอาซะนี่ไม่มีหนอนนะจ๊ะเห็ดหน้านี้ไม่ค่อยมีหนอนแต่ว่าเห็ดหน้าร้อนหนอนขึ้นไวมาก เห็ดหน้าหนาวบ่ปานใดก็สิแห้งไปซื่อๆเหี่ยวไปซื่อๆประมาณนั้นผู้บ่าวแลน อย่างเงี้ยมันดีต่อใจเนี่ยเดินป่าเนี่ยขนาดมาเดินป่ายังเจอผู้ชายเลยพี่น้องจ๋า <laughs> มื้อนี้แฟนแพทบ่ได้มานำเด้อจ้ะเด้อแล้วมีลูกแพทเลยมาผู้เดียวอากาศแบบนี้ลมกะโอเคอยู่จ้ะแห้งแน่บ่แห้งแน่เฮากะระวังเอาเวลาเฮาย่างกะเบิ่งต้นหมอต้นไม้เอาพ่อพี่น้องก็บ่ถือว่าบ่ได้แห้งปานใดแต่ลมเป็นธรรมดาของเดนมาร์กแล้วก็ลางมื้อมันลมแห้งเฮาก็บ่ต้องเข้าป่าเด้อจ้ะพี่น้องอันตรายมากไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันต่อเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะก็ถือว่าหมานเด้อจ้ะใช้ได้นะคะ ว้าวพ่อแม่พี่น้องหลังจากเมื่อกี้เราบอกเจอกันเมื่อช้าไปแต่อันนี้แบบกำลังดีเลยจ้างามๆเลยพ่อแม่พี่น้อง แบบสวยเลยค่ะนี่ สวยๆเลยจ้าเห็ดนางรม มันก็มีอย่างสี่ล่ะเนาะนี่ เออ เลิศมากนี่ สวยจริงๆค่ะ สวยงามนะคะโอ้พี่มันหล่นลงมาพี่โอ้ยนี่ หล่นเลิศจ้ะเลิศ เลิศมากค่ะพี่น้องค่ะ ดอกน้อยๆเพิ่นเห็นบ่นี่ จงไว้ก่อนเนาะ ดอกเล็กๆเพียบเลย ถ้าเราใหญ่นะ สิได้มาเก็บอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องจ้าโอเคค่ะหมานๆอีกแล้วมื้อนี้เนาะหมานอีกแล้วจ้ะ เห็นบ่คะ นี่สุดยอดเนาะ แต่อันนี้ยอมรับว่าเห็นไว้หลายมื้อแล้วพี่น้องบ่มีเวลามาเอา <laughs> มื้อนี้มีเวลามาเอาแล้ว แพทภาวนาอยู่ว่าย่านแล้วเฒ่าถิ่มนี้จากเนาะ มันบ่หลายแต่ว่าก็ต้องมาเก็บนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า เฮาก็ถือเวลาโอกาสหมอๆว่าแดดออกกันเลาะไปเลยจังซี่นะ นี่ใครอยู่แล้วถามมาดาม <laughs> อันนี้เฒ่าถิ่มซื่อๆเฒ่าถิ่มเหี่ยวถิ่มบ่เอาเด้อจ้ะเด้อเฒ่าจ้ะ อีกแล้วจ้าเห็ดนางรมของเฮาอันนี้เป็นเห็ดนางรม ที่มาดามเหลือไว้ช่วงที่เพิ่นหิมะมาเด้อจ้ะเด้อนี่ มันก็ ถ้ามันใหญ่เฮาก็ได้มาเก็บจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย เห็ดนางรม เห็ดนางรมป่าธรรมชาติเดนมาร์กนะจ๊ะ เห็ดนางรม เพราะว่าพี่น้องบางคนก็เอิ้นเห็ดนางฟ้า นางรมนางฟ้าก็สิคือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยนั่น เอ้ย โอ้ยนั่นทาก จ่งไว้ให้เจ้าอยู่เด้อนี่ นี่ นี่ จ่งไว้ให้ลาวเนี่ย จ่งไว้แบ่งกัน ทากสิงกินเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ที่มันหล่นลงไปเมื่อกี้นำพื้นดินก็สิจ่งไว้หั่นล่ะ เพื่อลาวไต่มาแล้วก็สิได้กินเนาะ แบ่งกัน <coughs> โอ้ย น้องเอ้ย <laughs> อากาศเย็นเว้าไปเว้ามา I love you เลย โอเค บ่เก็บจนหล่อนจนเกลี้ยงดอกจ้ะ แต่ก็เกือบเบิดอยู่ <laughs> จ่งไว้ให้ทากแน่หน่อยหนึ่ง ไปรับชมกันต่อเลยจ้า สิมีเห็ดให้เฮาบ่เนาะ บรรยากาศดีดี เบิ่งป่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พุ้นนะ เป็นภูเขา <laughs> มาดามปีนเขาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า โอ้ย ย่างไปย่างมาลมแฮงอะเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้แฮงถึงขั้นที่ว่า อันนี้ดอกก็พอย่างได้อยู่จ้ะ เห็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดนางรม โอ้น่ะ เออ จางมันเถาะ มันบ่งาม เออ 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 อันที่บ่สวยหล่นไป ไม่เป็นไร เออ นี่อีกเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย พื้นที่มันแคบ ขอโทษขออภัย นี่อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเอา นี่นะ คือข้างในๆ พุ้นนะ พุ้น พาพวกพี่น้องนั่งข้างขอน นี่ สิตัดขาเห็ดใส่อันกะต่า ทากตัวนั้น นี่ งามเด้อพี่น้อง อย่าว่าบ่งามเด้อ ก็สิมุดเอานี่ ดอกงามงามพุ้นนะ โอ้ย ทากคือหลายแท้ ติดนำแขนนำอันนี้มาดาม โอ้ ลม สุดยอดเลย ลมแรงมากพี่น้อง เดินป่าต้องระมัดระวังนะคะ มาดามกะแนมเรื่อยอยู่จ้ะ มุดป่าฝ่าดงมาเอาเห็ดดอกนี่ โอ้ย เดี๋ยวออกจากนี่ก่อนเด้อพี่น้อง ลมมันแฮงนะ ป๊าด พุ้นนะ พุ้นนะ หมู่เจ้าเบิ่งใบไม้ พุ้น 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 ขอนนี้ปีนี้ไม่ค่อยอลังการเหมือนปีที่แล้วเลย ต้นนี้สิเก็บเลยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามาดามสิบ่มาหม่องนี้อีกแล้ว เพราะว่า มันคงสิบ่เกิดอีกแล้วล่ะ มันทรงคือสิ เนี่ย แต่ว่าทางใต้น่ะ ซาบลาบอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าจักสิเอาหรือบ่เอา มัน ห่วย คือยากแท้ <laughs> เก็บเห็ดจนหัวสั่นหัวค้อน เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เพราะอะไรรู้ไหม พี่น้องเอ้ย มันทากเล่นเบิดเลยจ้ะ มันเป็นตาเอาได้บ่ เดี๋ยวมาดามสิพาพ่อพี่น้องซอมเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเก็บให้หมดก่อนตรงนี้ก่อน ที่เพิ่นงามเพิ่นก็งามอยู่ ปีที่แล้วเนี่ยแบบเต็มขอนเลยนะ แต่ว่าก็ยังเห็นดอกน้อยๆหลายอยู่เด้ แต่ว่าคือสิบ่ใหญ่หรอมั้งเนาะ ดอกน้อยๆเห็นบ่ ก็บ่ใหญ่เท่าที่ควรนะ เรื่องของเรื่องนี่ เที่ยวก่อนที่แพทเหลือไว้ ก็ใหญ่อยู่แต่ก็แห้ง นี่เที่ยวก่อนที่มาดามเก็บเห็นบ่ ฮอยที่แพทเก็บ มาเบิ่งทางใต้กันบัดนี้ อลังการบ่ นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย พอใส่ได้บ่ ก็งามอยู่ได้ละเนาะ ก็สวยอยู่ได้ละ สวยอยู่ สวยก็ยังอยู่จ้ะ ตรงนี้ตั้งขากล้องได้ ตั้งขากล้องเก็บเลย ลุ้นกันว่าเราสิใส่ได้บ่เด้อ ว่าตั้งขากล้องได้ สั่นแดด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 อยู่ <laughs> คือทรงสิล่มอยู่ตลอดเวลาเลย ลองดูว่าเราจะใช้ได้บ่ ใส่บ่ได้กะ ทากเรากินจนสิเบิดแล้วแหม เออ นั่น นั่น เป็นจั่งใดเจ้า เฮ้ย ข้อยว่าละตัว เอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เจ้า หัวสักหัวขวมแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บเอา เดี๋ยวค่อยไปตัดขาทีหลังกันนะ <laughs> นี่ โอเคอยู่ได้อล่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันมาเบิ่งตอนตัดขา ต้นนั้นเอาไว้ให้ทากซะ มาหาพื้นเรียบๆตัดขาบัดนี้ เป็นไดหมู่เจ้า หัวสักหัวขวมเมื่อกี้เนี่ย มีผู้ใดฮากแตกแน่ๆ <laughs> โอ้ย พี่น้องว่า โอ้ย มาดามเอ้ย เจ้าก็ได้ เบิดปีสีศาสตร์ก็ยังว่าพี่น้องเอ้ย ตามศาสตร์ มา ตัวนี้สิจ่งไว้ให้ทากเด้อ โยนไปพุ่นแหละ โยนไว้นำพื้นแล้วก็มากินได้คือเก่า เพราะว่าทากเขาสิฝังอยู่นำใต้ใบไม้อยู่ในพื้นดินนี่แหละพี่น้อง โอ้ นั่น เฮ้ย มีดบาดมือตะของบ่ มีดหังคมพี่น้องเอ้ย เกือบ นี่ พี่น้องเบิ่ง เข่าอยู่เด้อนี่ นะ เลือดอย่าออกเด้อ กดแฮงไปหน่อยนึง ดันไอ้มีด คมมีดดันไปถึงมือตะของแหม ทีหลังต้องระมัดระวังกว่านี้นะมาดาม อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเขาว่า มันแม่นความอีหลี ลมก็แฮงแฮงมื้อนี้ ว่าสิลงไปเบิ่งทางใต้อีกขอนหนึ่งบ่ไปแล้ว เพราะว่ามันลมแฮงพี่น้อง บ่อยากลงไป มันเสี่ยงโพด นี่ก็สิกลับไปหารถแล้วจ้ะ แดดดีๆจั่งซี้ก็จักว่าลมเฮ็ดหยังเนาะ แดดดีๆแทนที่สิได้แบบย่างป่าแบบม่วนๆฟินๆ ย้านในลมนี่แหละ อันนี้จ่งไว้ให้ทากกินซะ แห้งเหี่ยวเบิดแล้ว ย้านอยู่เด้อพี่น้อง มันอันตรายอยู่เด้อ ต้นไม้มันหักดู ก็สิว่า ได้อยู่ ตัวไหนที่ไม่สวยก็เหลือไว้ ทากเพิ่นเล็ม เก็บไปเก็บมาก็หมานก็สิเต็มกะต่าคือเก่านั่นล่ะ เห็ดดอกใหญ่ดีคัก เบิ่งช่อนี่ งาม เดี๋ยวเด้อ ตัดออกไปเลย เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่จ่งไว้ให้ทากเพิ่นซะ โอ้ ก็ได้อยู่ นึกว่าสิบ่ได้ ใส่ได้อยู่ บ่ทันเฒ่าพร้อม เลิศค่ะ เลิศ เลิศ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า ไป ไปลุยกันต่อนะจ๊ะ มาดูขอนนี้กันจ้า ที่เฮาเหลือไว้ โอ้ย ลาวบ่ใหญ่จ้ะ ลาวเหี่ยวไปซื่อๆจ้ะ เหี่ยว <laughs> บ่เอาเด้อจ้ะเด้อ อันนี้กะใส่ได้บ่น้อ ก็จะจ่งไว้ให้ทากกินแท้ นี่อีกจ้ะ พี่น้อง ที่มาดามเหลือไว้อันเที่ยวก่อนนั่นละ นี่ เอ้ย มันก็ใหญ่อยู่ อันใหญ่ก็ได้เนาะ นี่ ก็พอได้เล็มอยู่จ้ะ ไปเบิ่ง เห็นอยู่เด้อ ดอกนี่ โอ้ ดอกนี้งามอยู่จ้ะ นี่ก็งามอยู่ นี่ ดอกนี่งามอยู่ แต่ว่าดอกนี่ไม่สวยเลย โดนทากเล็มไปแล้ว ทากแทะเล็มไปเนาะ ต้นนี้คือสิเฒ่าแล้วล่ะนี่ เอาไว้ให้ทากกินซะ เฒ่าอีหลีจ้ะ <laughs> เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เรามาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้พอสิใส่ได้บ่ เอ้ยอะ เฒ่าแล้ว มันไอ้นั่นนะ มันซ้ำน้ำอะจ้ะ ไม่เอานะคะ ตัวนี้โอเค ใช้ได้อยู่ บ่ใหญ่แล้วล่ะนี่ เล็มเอาให้เบิดเลย โอ้ย นั่น โอ้ย ขึ้นหล่นลงไปฝุ่นเนาะ นี่อยากเก็บ โอ้ย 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 มา ตัดขาไปเลยพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ จะสิพาอีกไปป่าหนึ่ง จะสิมีเห็ดบ่มี แต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ตัดขาแล้วก็สิพาไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ มาลุ้นนำมาดามเด้อจ้ะ ใส่ละมีดข่อย เกือบเต็มกะต่าคือเก่า หมานอยู่เด้อ อย่าว่าบ่หมานเนาะ หมานหมานคือเก่าจ้า พาเลาะหาเก็บเห็ดมื้อนี้ อากาศมันดี ได้บ่ได้กะ นี่ก็ถือว่าหมานได้นี่ ขนาดว่าเห็ดมันแบบ เห็ดมันไม่ค่อยมีแล้ว เห็ดนางรมมันก็ออกได้ส่ำนี่ล่ะจ้ะ หน้าหนาวเนาะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หมานๆ เหมือนเดิมค่ะ เต็มกะต่าคือเก่านี่ บ่ล้น แต่ว่าเต็มซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจนำเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ หมานคือเก่า เห็นบ่